มีคำถามว่า ในวิกฤตการณ์ ที่มีโรคไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด ไปทั่ว ถือไปทั่วโลก ไปทั่วโลก มันเป็นชะตากรรมของชาวโลก ในนาทีนี้ ก็นาทีนี้คือในเวลานี้ ที่ทุกคนต้อง รับ รับผล อันเสมอกัน เหมือนฝนตกทีเดียว หลั่งทั่วโลก ตกทุกพื้นที่เลย ก็เหมือนใครโปรยปลาย ศิลาลงมา ที่ตกมา ทุกพื้นที่ ซึ่งหมายความว่าแน่นอน ในทุกอณูของพื้นโลกนี้ต้อง ถูก ศิลานี่หล่นลงมากระทบกระแทก และถ้าตรงไหนที่มีสัตว์ สัตว์นั้นก็ต้องรับผลการกระทบกระแทกนั้น หรือสัตว์นั้นรวมถึงมนุษย์เราก็ต้องรับผลนั้น นี่คือการกระทำที่ ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของ ความยุติธรรม ที่มีที่มีบาลีว่าวัสโซ วัสโซ อิสริยังโลโลเก ที่แปลว่าอำนาจของกรรม อำนาจของกรรมเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อำนาจทั้งปวงในโลกนั้น มีอำนาจของกรรมนี่ มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือในโลกมีอำนาจมากมาย แต่กรรมนี่เป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันชะตากรรมนี้เป็นชะตากรรม ที่เกิดขึ้น ในนาทีนี้ที่ สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมายุคสมัยต้องรับผลกรรมนะ แต่ใครจะ รับแล้วใครจะรอดพ้นใครจะบรรเทา จะใครจะไม่รอดพ้น ก็ขึ้นอยู่กับ ปัจเจก บุคคลนั้นๆที่จะต้องมีกรรมเข้ามาตัดรอน มาตัดรอนกรรมที่กำลังจะให้กระโสยด้วยภาพรวม กรรมนี่เหมือนกรรมที่ ปรากฏเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วขึ้นมา อันกรรมบุคคลจะต้องเข้ามาคัดค้านกรรมนี้ นั้นใครทำความดีไว้มาก ที่มีเหตุปัจจัยพอที่ค้านกันได้ก็สามารถที่คัดค้านกรรมที่กำลังจะให้กำลังให้ผลนี้ได้ นั่นแสดงว่ากรรมบุคคลที่จะทำให้เราเนี่ยรอดไม่รอด บางคนอาจจะต้องพบกับภัยพิบัติเต็มร้อย หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนอาจจะพบแต่ แต่ ออกมาจาก แต่ออกมาจากผลกรรมออกมาจากวิบากกรรมนั้นได้ ก็เหมือนกับว่าเราเดินเราเดินกันไปด้วยกันทั้งหมดแต่ฝนก็ตกลงมา ใครมีเสื้อกันฝนก็มีร่มก็มีที่กำบังก็มี เครื่องช่วยก็ก็รอดพ้นความเปียกนั้นแต่ฝนต้องต้องตก แน่นอนคือฝนตกแน่ ทุกคนต้องเปียกแน่ นี่คือกฎข้อที่หนึ่ง ที่กรรมกำลังให้ผล ข้อที่สองก็คือ และใครที่จะมีกำลังพอที่จะคัดค้านกรรมนั้นได้ ก็ต้องมีกรรมที่เข้ามาอุปฆาตกรรมนี้ ก็คือต้องบรรเทากรรมนี้ได้ ให้กรรมนี้ ลดกำลังลง บีบเค้นก่อนบีบ อุปปิลกกรรมบีบเค้นกรรมนี้ให้ลดลงและอุปฆาตก็คือตัด ก็แล้วแต่ ก็ขณะเดียวกันมนุษยชาติกำลังมีความสุขหรืออาจจะมีความปกติสุข กรรมนี้กรรมที่เกิดขึ้นโดยพระหู พหุชนที่ต้องรับ กรรมอันเท่ากันเนี่ยเกิดปรากฏเกิดขึ้นเพื่อตัดรอนให้ประชาคมของโลกเนี่ย จะต้อง จะต้องอะไรจะต้องสูญเสีย ความสุขความสบายนั้นไป กำลังสบายสบายก็ตัดรอนมันบีบเค้นแล้วก็มาตัดรอน ในขณะเดียวกันที่กรรมนี้บีบเค้นตัดรอนก็จะมีกรรม ที่ดีของบุคคลก็มาบีบเค้นกรรมนี้ก็มาตัดรอนกรรมนี้ได้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของกรรม น่าสนใจมาก ถ้าเราจะเห็นคนเราเนี่ยแม้จะต้องรับ ชะตากรรมต้องรับผลกรรมเท่ากันเพราะกรรมที่เราทำจากอดีตมา เป็นกรรมจากอดีตที่ทุกคนสัตว์โลกในการนี้สมัยนี้ต้องรับผลกรรมนั้นเท่ากัน แต่ เมื่อรับแล้วเนี่ย รับเนี่ยรับนะต้องรับเท่ากัน แต่รับแล้วเนี่ยจะให้ผลเท่ากันหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเครื่องช่วย งั้นใครมีเครื่องช่วยมากก็เบาบางลง ในบุคคลนั้นๆในกลุ่มชนนั้นๆในประเทศนั้นๆเช่นประเทศไทยก็อาจจะไม่หนักเหมือนประเทศหลายหลายประเทศ แต่ไม่ใช่ประเทศไทยรอดพ้น แต่ก็มันเบาบางลง และคนในประเทศไทยก็ทุกคนก็ต้องรับผลชะตากรรมนี้อันเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องรับผลอันเท่ากัน มันขึ้นอยู่กับกรรมบุคคลก็มาช่วย บรรเทาได้ไหม ตัดรอนตรงนี้ให้มันสิ้นไปได้ได้ไหมก็แล้วแต่ นั่นเรื่องของกรรมเรื่องยิ่งใหญ่จริง เนี่ยอำนาจแห่งกรรมเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในโลกจริงๆถ้าเรามองได้อย่างนี้มองเห็นเข้าใจได้อย่างนี้ ถ้าเรานิ่งลงนะ แล้วก็แก้ปัญหาอย่างนิ่งลง ก็นิ่งลงก็มองทุกอย่างยังไม่ ไม่ได้มองว่ามันเรื่องใหญ่โต จริงๆมันเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่มองใหญ่โตจนเราเสียสติ ก็เรามองมันธรรมดาได้ เพราะวันนี้เราจะต้อง เราไปเทสกันมา ไป rapid test กันมา เทสแล้วเราก็สุ่มมาแล้วโอเค เราเป็น positive ขึ้นมาก็ต้องยอมรับ ที่จะต้องแก้ไขต่อไป แล้วคุณจะทำอย่างไร ไม่มีทางอื่น ฝนตกมาคุณก็ต้องเปียก เปียกมาก็ต้องหา ที่พอที่จะหลบได้ หลบไปได้ก็ต้องเปียกต่อไป จนกว่าเราจะ หาที่หลบได้ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า บรรเทา อาการที่ต้องได้รับจากสิ่งนั้น จากความเปียกชื้นนั้น ก็ต้องแก้ไป บางคนฝนตกเปียกไปที่จังหวะก็มีร่มจังหวะก็มี เครื่องช่วยหรือแวะมีบ้านมีเรือนอะไรแต่ มีรถยนต์มารับก็ไม่ทราบ ก็รอดไปได้ไอ้คนหนึ่งก็เดินไปมีใครมารับเลยในระหว่างทางไม่ไม่สามารถแวะตรงไหนได้เลยก็ต้องเปียกต่อไป ก็ต้องเผชิญ ต้องเผชิญอย่างมีสติ สำคัญเผชิญอย่างมีสติ รอ นั่นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคนเรานี่คือเรื่องของความ อดทน ใครอดทนอดกลั้นมากกว่ากัน เนี่ยนาทีเนี่ย การที่เราก็เผชิญทุกอย่างในโลกนี้ อย่างเท่าเทียมกัน แน่นอนเราอาจจะ รับผลต่างกันตามที่กล่าว แต่สิ่งมันก็ มันก็อยู่ในชะตากรรมอันเดียวกันมันโยงใยกันไปทั่ว นักธุรกิจก็พัง ราชการก็พังทุกระบบพังหมด ชีวิตคนธรรมดาธรรมดาชาวบ้านก็พัง ทุกคนถูกบีบเค้นบีบคั้นไปหมดทุกคนแม้กระทั่ง คน เทหยากเยื่อขอทานพ่อค้านักธุรกิจพราหมณ์กษัตริย์ไม่มีใครรอดได้สักราย โควิดมันเข้าไปในในรั้วในวังหมดทุกที่ ใน กลุ่มองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นวงการแพทย์ยิ่งใกล้ชิดกับโลก จะบอกหนีไปไม่ใช่ฐานะที่หนีได้ หรือทุกหน่วยงานจนถึงชาวบ้าน ร้านตลาด ก็ต้องมีสติ พระภิกษุทั้งหลาย ตามวัดวารามต่างๆคณะสัตยาญาติโยมก็ถูกกระทบไปหมด ไปที่ไหนก็แขวนป้ายหน้าวัด ใช่ไหม เรียกว่าเป็นพื้นที่ห่วงห้ามไม่รับให้คนนอกเข้าไป เราก็ต้องเข้าใจเขา เราต้องนั่งมองอย่างมีสติ มีสติ เพื่อที่เพื่ออะไรเพื่อที่ต้องอยู่ร่วมกัน เหมือนพระภิกษุเราไปที่ สำนักเขาขุนน้ำคีรีวงศ์อสมหมู่บ้านก็ต้องไปดูแลบางคนต่างถิ่นมาที่นครศรีธรรมราช ก็ต้องมีสติ ที่ต้องอยู่ร่วมกับเขาให้ได้ เขาก็เดือดร้อนเราก็เดือดร้อนเราไปก็ก็ก็เดือดร้อนเขาก็กังวลเราเราก็กังวลเขา หลายๆเรื่องเราจึงต้องยกเลิก แล้วมาอยู่ในพื้นที่ที่เรา อยู่ได้ดีดีที่สุดที่ ที่ไม่เป็นไม่ไม่เพิ่มความเครียดต่อกัน แล้วเราก็ได้ปฏิบัติธรรมด้วย นั่งมองดู ทุกอย่าง อย่าเข้าใจ มองดู ถ้ามองดูมันต้องมองดูด้วยสติปัญญานะ ทุกเรื่อง มีคำถามว่า มันจะมีวิกฤตการณ์อย่างนี้อีกนานไหม มีคำถามว่าจะได้จะแก้ปัญหาได้อย่างไร มีปัญหาคำถามว่าแล้วจะเราจะพ้นไปได้อย่างไร และทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้น คำถามมันมากมายไปหมด ที่คนถามว่าเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ยเป็นคำถามที่คนต้องการทราบ ใช่ไหมเมื่อไหร่มันจะจบเรื่องนี้ มันจบเมื่อมันสิ้นฤทธิ์ของของกรรม กรรมเมื่อมันเสวยแล้วเนี่ย ก็ต้องให้มันเสวยไป จนกว่ามันจะหมดกำลัง หน้าที่ของเราคือก็ต้องหาเครื่องพยุง ในขณะที่เผชิญกับผลกรรม ผลแห่งการกระทำนั้นก็ต้องพยุง หรือสนับสนุน ทรงไว้สนับสนุนสืบเนื่องไปในความดี กรรมดีนั้นถ้ากรรมไม่ดีได้ให้ผลก็ต้องหาเครื่องป้องกัน หาเครื่องพยุงไว้ ให้อยู่ร่วมกับการรับผลกรรมนั้นนั้นนั้นได้ เหมือนคนเป็นมะเร็ง ร่างกายเป็นมะเร็งขึ้นมา โรคเกิดแล้ว ก็ต้องอยู่ร่วมกับมัน พยุงกันไว้ ซ่อมแซม แก้ไข และทรงไว้ ให้ได้มากที่สุด ขณะที่เราซ่อมแซมทรงไว้นั้นก็คือนอกเหนือจากทางกายภาพ ก็ต้องต้องสิ่งสำคัญคือเรื่องของจิตภาพ ก็เรียกว่าเสียแล้วก็แล้วแต่ เสียไปเถอะ แต่อย่าเสียจิตสุดท้าย ถ้าเสียจิตแล้วขึ้นมาเนี่ย เมื่อจิตเสียเสียจิตเมื่อไรเนี่ย เมื่อนั้นคือฐานที่มั่นของ ความเป็นมนุษย์ก็ถูกทำลาย ความเป็นสัตว์ประเสริฐก็ถูกทำลายทันทีเพราะมันจิตมันเสีย พอจิตมันเสียทุกอย่างก็เสียหมดในโลกนี้ ดังนั้นนาทีที่เราต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์เนี่ย ต้องลดความวิตกกังวลลง แม้เราจะไม่สามารถทำวิตกกังวลให้สิ้นไปได้ก็ต้องลดลง ลดวิตกะ วิตก วิตกต้องลดลง วิตกกังวล วิตกกังวลตัวนี้คือ มันจะสร้างอันหนึ่งสร้างให้เกิดความ สร้างให้เกิดความ วิตกมากๆให้เกิดความเบื่อหน่าย สังเกตว่าคนเราถ้าไม่วิตกมากจะเบื่อหน่าย จะหดหู่จะเบื่อหน่ายจะเศร้าหมอง และจะเหนื่อย ที่สุดขึ้นมามันจะ มีภาวะหนึ่งคือ เบื่อ มันเกิดภาวะเกียจคร้านขึ้นมาไม่อยากสู้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาทิ้งเลย หนีดีกว่าไปดีกว่าบางคนฆ่าตัวตายเลยก็ได้ มันเปลี่ยนพฤติเป็น depress เนี่ย ไอ้ความหดหู่เบื่อหน่ายเนี่ย ตัวนี้เรียกว่าตัวถีนมิทธะ ไอ้วิตกกังวลตัวนี้มันคนละวิตกะคนละอันกันนะ วิตกกังวลตัวนี้เป็นภาวะ ที่จิตมันเกิดความสับสน วุ่นวายขาดหลักขาดสติขาดปัญญา มันไปสวยอารมณ์ติดอารมณ์แล้วก็ เป็นเรื่องราวต่างๆคิดนึกปรุงแต่ง แต่วิตกะที่เราพูดกันอยู่ในเรื่องของสมาธิเนี่ย วิตกะคือยกสู่อารมณ์ ก็ยกสู่อารมณ์ก็เลือกวัตถุที่ตั้ง my object เป็นที่ตั้งของ เอ่อ เอ่อจิตแล้วกันเป็นที่ตั้งของจิตให้อารมณ์ที่เป็นที่ตั้งของจิตที่จิตมันสามารถเข้าถึงอารมณ์นั้นได้ ให้วิตกเกี่ยวกับสิ่งนั้น ก็เลือกวิตก วิตกสิ่งที่มันดี สิ่งที่มันเกิดให้เกิดความรู้สึกที่มัน สร้างสรรค์ วิตกใน เรือตึกในสิ่งที่ควร สร้างอารมณ์ที่ดี สร้างภาวะจิตที่ดี good will มันเกิดขึ้นได้ ทำให้เกิดภาวะจิตที่ดีได้ เช่นเรา ศรัทธาสิ่งใดก็ยกสิ่งนั้นขึ้นมาเป็นตัวตั้งของการวิตกะ เพื่ออะไรเพื่อแก้ตัวทินะ มิทะ แก้ พอเรายกสู่อารมณ์ก็สวยในอารมณ์ถ้าสวยในอารมณ์ที่ดีขึ้นมามันก็ตั้งขึ้น สวยในอารมณ์ที่ดี สลวยขึ้น สวยในอารมณ์ที่ดีขึ้นมามันก็ จิตก็มีที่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 ตั้ง สวยในอารมณ์ก็มีเกิดปิติขึ้น ใช่ไหมเกิดความสุขขึ้น เกิดปิติเกิดสุขอุเบกขา สุขก็ทำให้เกิดความสงบ เกิดปิติสุขขึ้นมาก็ไปลด ไประงับความ ความฟุ้งซ่านได้ ความสุขเนี่ย ไปดับความฟุ้งซ่าน รำคาญจิตได้ หรือความเป็นปิติความสุขที่เกิดขึ้น ไปลดความพยาบาทความเบียดเบียนก็ได้ หรือ ความเป็นอุเบกขาที่มีสภาวะธรรมที่สงบนี่ ไปกำไปลดความ กำหนัดยินดีก็ได้ พวกราคะทั้งหลาย หรือวิจาระถึงก็ลดความวิจิกิจฉาก็ได้ ความ ความสงสัยต่างๆมันจะหยุดลง ความมันยกขึ้น พอมันจิตมัน เวลาจิตมัน มีความสงบลง จิตมันยกสู่อารมณ์ที่ดีแล้วลงแล้วก็มันก็หยุดความลังเลสงสัย ละความเบื่อหน่าย ละความขี้เกียจ แล้วก็แล้วระงับความลังเลสงสัย ระงับความลังเลสงสัยหยุดความฟุ้ง หยุดความไม่ชอบใจ มันมาเป็นปิติ เกิดความไม่ชอบใจ มีความสุขเกิดขึ้น ความสุขเกิดขึ้นก็เป็นสมาธิ หยุดลดความฟุ้งซ่าน สุขสงบ แล้วก็สำคัญตัวสุดท้ายคือ มันก็ไปลดตัว ราคะ กามฉันทะความพึงใจในกามได้ ที่พูดให้ฟังหมายความว่า สิ่งที่น่ากลัวคือเรื่องจิตที่มันเสียพอมันเสียแล้วก็อยู่กับ กามฉันทะ อยู่กับ ความไม่ชอบใจปฏิฆะ ความโกรธ ปฏิฆะนี่เป็นความโกรธ ความไม่ถูกใจความขัดเคืองใจคือความโกรธ อยู่กับทีนะ มิทะ ความหดหู่เบื่อหน่ายซึมเศร้า ฟุ้งซ่านรำคาญอุทธัจจกุจจะ วิจิกิจฉาลังเลสงสัย ลังเลสงสัยคือโมหะ มันอยู่แค่นี้ นั้นคนเราพอมัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นใน การพบกับทุกเรื่องราวเนี่ย แล้วมันเป็นปัญหาของชีวิตเนี่ยมันก็จะจมอยู่กับความคิดความนึก วิตกกังวล แล้วก็สร้างอำนาจอกุศลนี้ขึ้นมา สิ่งสำคัญคนจะพูดกันไม่รู้เรื่อง มันจะโต้เถียงทะเลาะ เอาอารมณ์เป็นใหญ่ อารมณ์ก็เอาความรู้สึกเป็นใหญ่ อารมณ์เหนือ อารมณ์ความรู้สึกเหนือเหตุผล เพราะทุกคนมีความวิตกกังวลกลัวตายกลัวสูญเสียไม่มีทางออกจากชีวิต มันจะเครียด ผัวเมียทะเลาะกันเร็วมากขนาดนี้ณเวลานี้ ด้วยความสัมพันธ์ในครอบครัวคนเราถ้าขาดสติปัญญาก็จะ ร้าวฉานได้เร็วแม้กระทั่งพ่อแม่ลูก เพื่อนฝูงนักธุรกิจ ที่ทำอะไรร่วมกันนี่มีสิทธิ์ทะเลาะกันได้มากมาย คนคนหรือกลุ่มชนต่อกลุ่มชนทะเลาะกัน ว่าหวาดระแวงต่อกัน เหมือนกลุ่มนี้เข้าไปในหมู่บ้านกลุ่มนี้มีปัญหาชาวบ้านก็มีปัญหาว่าฉันไม่อยากรับคนข้างนอกเข้ามา ไม่ใช่เขาจะไปเยี่ยมญาติพี่น้องเขากลับไปเยี่ยมพ่อแม่เขา ปรากฏว่ากลุ่มในหมู่บ้านก็ไม่อยากให้คนนอกเข้ามาทั้งที่ว่าเขาบ้านเขาพ่อแม่เขา ทุกอย่างมันกลายเป็นว่า มันจะมีการล้นกรอบอยู่ในกรอบของการแก้ปัญหา บางหมู่บ้านก็ซีเรียสเกินไปไม่อยากให้ใครเข้าบ้านเลย ทุกคนต้องหยุดกิจการทั้งหมดเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตของทุกคนที่ดี ดูมันมันถูกต้องแต่มันออกจากเครียดไป แล้วบางทีไปหวาดระแวงเขามากไป บนความมีความปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ในการจะแก้ไขปัญหา จริงมันต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันแต่กลายเป็นว่า หวาดระแวงหวาดระวังกันมากไปตั้งดงตั้งด่าน คัดค้านคนอะไรต่างๆบางทีเขาจะไปทำบุญก็ไม่ได้ ซึ่งแน่นอนบางทีมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ แต่จะทำอย่างไรมันการพูดคุยเข้าใจไม่ใช่ทำด้วยความซีเรียส ปัญหาที่มันมันยังไม่ใช่อยู่ทำได้ได้ทำไม่ได้ มันอยู่ที่มันมันซีเรียสมันทำด้วยจิตที่เสีย หรือเสียจิต จิตที่มันจิตที่มันเสียมันเสียจิตที่มันเสียทำจิตที่มันดี ถ้าทำด้วยจิตที่ดีก็มีปัญหาเลย มันก็มีสติปัญญาในแก้ปัญหา เรื่องเดียวกันเนี่ยถ้าทำด้วยจิตที่ดีก็เป็นบุญ เรื่องเดียวกันทำจิตจิตเสียก็เป็นบาป มันมีความให้ผลต่างกันมาก เพราะจิตที่เสียเนี่ย ในเรื่องเดียวกันมันต้องแก้ด้วยความรู้สึกที่มัน เป็นลบหมด มีความ มันหวาดระแวงไปหมดมันเครียด นั้นสองก็ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้คนจะทะเลาะกันมากขึ้น สังคมก็จะมีความ สิ่งหลังจากเกิดวิกฤตการณ์ที่เอาไม่อยู่นี่คนก็เริ่มมาโทษกันเอง ชี้หน้ามึงชี้หน้ากูว่ามึงว่ากู สุดท้ายเพราะมึงทำให้กูติดด้วยแม้ตั้งผัวเมีย ลูก คนในครอบครัวญาติพี่น้อง ก็จะแตกกัน ถ้าเอามาอยู่ก็จะแตกกัน ไอ้เมื่อมันแตกกันมากขึ้นมากขึ้นคนก็ขาดความสามัคคีกันในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เมื่อขาดเมื่อไหร่ก็ได้ได้คนกับความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคมนั้น สังคมนั้นก็จะขาดพลังทันทีนะ เป็นสังคมที่อ่อนแอ และตรงนั้นเนี่ย อำนาจมาร พยาธิก็คือมาร เป็นพยาธิก็คือมารมารห้า มารห้า พยาธิก็ก็คือมาร มาร มารที่กำลังทำลาย อันสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเป็นมารอยู่แล้ว ก็ยิ่งเติบโตขยายตัวทันที สุดท้ายมารครบห้า โจมตี ก็เห็นแล้วมนุษย์เราไม่มีฐานที่มั่น เมื่อขาดศีลขาดธรรมไม่มีฐานที่มั่น ก็นี้มนุษย์ก็แก้ปัญหาโดยวิธีของสัญชาตญาณ คือความรักตัวกลัวกลัวกลัวตาย และเมื่อถึงจุดๆนั้น เราจะเห็นความเห็นแก่ตัวของมนุษย์มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น อันวันนี้เราจะได้หลายสังคม ในหลายหลายหลายสังคมที่ปรากฏเกิดขึ้นในชุมชนสังคมที่ปรากฏในหลายหลายสังคมหลายหลายชุมชนเริ่มปรากฏการณ์นี้ขึ้น และ ในประเทศต่างๆเช่นเราจะเห็นในประเทศ อย่างอินเดียเนี่ยจะเห็นผลเห็นภาพอย่างนี้มากขึ้น ตอนนี้แค่เผาศพก็ยังไม่ทัน คนตายก็เยอะ โรงพยาบาลไม่มีเตียงไม่ทั้งดีๆ ทุกอย่างล้นไปหมด จนที่สุดเขาให้ครับให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ใช้ลานจอดรถเป็นที่เผาศพ และจากลานจอดรถที่เผามากขึ้นเพราะคนตายมากขึ้น ก็จำเป็นมากกว่านี้ก็ต้องใช้ถนนเผาละ ต้องเผาตามข้างถนนละ แล้วจิตอาสาพวกที่เผาก็ ทำงานทำงานกันเหนื่อยมาก ในอินเดีย และสิ่งนี้มันก็จะมากขึ้น ส่วนถ้าถ้า ประเทศไทยไม่สามารถที่จะยับยั้งได้และมันขยายต่อไป เราก็จะเห็นความรักตัวกลัวตายเกิดขึ้นในหมู่ชนสังคมแต่ละจังหวัด แต่ละชุมชนแต่ละ อำเภอแต่ละจังหวัดแต่ละภาค คนก็จะเริ่มมีปัญหาต่อกันมากมาย ถ้าเราขาดสติ ในที่สุดรัฐบาลก็เอาไม่อยู่ ก็จะโทษกันไปหมด บวกกับอำนาจทางการเมือง ที่เป็นลบอยู่แล้ว แย่งชิงอำนาจกันบ้างอะไรกันบ้างในแต่ละประเทศชุมชน มันก็จะเข้ามาเสี้ยมให้คนให้แตกกันเร็วขึ้น เราจึงเห็นบางทีนักการเมืองที่ขาดความ ขาดวิญญาณของ ผู้เสียขาดขาดจิตวิญญาณที่ดี ขาดความรู้สึกที่ดี อาศัยช่วงนี้ออกมาได้สร้างกระแส แทนที่ว่าจะ ดูเหมือนคิดช่วยกันทำ แต่บางทีเข้ามาแย่ง ต้องการแย่งชิงผลงานต้องการที่จะเกาะสถานการณ์ต้องการแสดงตน อะไรก็แล้วแต่ ในที่สุดสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความแตกแยก แทนที่ปล่อยให้รัฐบาลก็ทำไป ก็ไปสอดไปแทรกไปแซมไป สร้างภาพให้มันเห็นว่ารัฐบาลมัน ห่วย ไม่มีฝีมือฉันนี่ต้องเก่งกว่าพวกฉันแน่กว่า เพื่อแทนที่จะช่วยหรือติดต่อกันทางลับๆไปคุยกัน กลับมาใช้โซเชียลเล่นงานกัน ดูเหมือนดีแต่ว่าจริงความปรารถนาดีที่ประสงค์ร้ายจะเกิดขึ้นมาก ในสังคมของคนเหล่านี้ อันสิ่งนี้จะสะท้อนให้เห็นมากมายว่า บ้านเมืองจะไปสู่จุดนั้น ถ้า ยอดตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราจะเห็นคนไทยเข้าไปสู่จุดหนึ่งก็คือความแตกแยกกันมากขึ้น ถ้าขาดสติ คำว่าขาดสติตัวเดียวเนี่ยยุ่งเลยนะ ขาดสติเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อขาดสติจิตมันจะพลิกเป็นอกุศล เป็นธรรมชาติของจิตและมันจะจิตจะเป็นจิตที่ไม่ดีจิตที่เสีย ที่เสียเพราะมันเป็นอกุศลจิตที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มีแต่ความวิตกกังวลหวาดกลัว ลังเลสงสัยหดหู่เบื่อหน่ายซึมเศร้าเกียจคร้าน มีแต่รักแต่ชัง จะรุนแรงมากขึ้น มันมันก็จะทดสอบเลยว่า ไม่ว่าจะประเทศพุทธศาสนาคริสตศาสนาอิสลามศาสนา หรือศาสนาต่างๆที่เป็นคติ ในทางความเชื่อของ ในสังคมนั้นๆของชุมชนนั้นๆมันก็จะสะท้อนว่า แท้จริงเนี่ย คนเหล่านั้นมีศาสนาจริงๆไหม วันนั้นแหละวันนั้นเราจะรู้แล้วว่า ว่าสังคมไทยเป็นสังคมพุทธศาสนามีวัดอารามมากมาย มีคำสั่งสอนมากมายมีพระมากมาย แท้จริงคนไทยหรือชาวไทย มีหลักศีลธรรม มีหลักธรรมคำสั่งสอนจริงหรือไม่ ถึงจุดเนี้ย วิกฤตการณ์มันจะทดสอบ คุณธรรมความดี สติปัญญาในจิตใจของทุกคน และวันนั้นนะ เราเราจะรู้ทีว่าที่เราเดินกันมาทั้งชีวิตเนี่ยพอเราพบกับพบกับอุปสรรคที่ทดสอบเราแล้วเนี่ยเราสอบผ่านหรือสอบตก เราจิตเสียหรือจิตดีตรงนี้น่าคิดจบ